25 วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันก่อนนะครับในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐฉานภาคเหนือครับ กองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักหลายวันติดต่อกันครับ การปะทะกันได้เริ่มขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ 10 ธันวาคมนะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับกองทัพพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับทางภาคใต้ของเมืองน้ำสั่นนะครับกองทัพพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดทางอากาศนะครับส่งผลให้พี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับมากกว่า 300 รายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้ของเมืองน้ำสั่นนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับหลังจากที่ท่านพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐฉานภาคเหนือครับการปะทะกัน 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่นนะครับในพื้นที่ดูแลของกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับท่านพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ 5 ลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ท่านพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดนะครับไม่ต่ำกว่า 60 ลูกนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนัก 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐฉานภาคเหนือครับ ในพื้นที่เมืองน้ำสั่นนะครับอยู่ในจังหวัดจอกแม วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองน้ำสั่นนะครับค่อนข้างตึงเครียดนะครับท่านพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่น วันนี้นะครับรายงานข่าวล่าสุดนะครับท่านพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ 600 นายนะครับขณะเดียวกันกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ 400 นายนะครับทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เมืองน้ำสั่นค่อนข้างตึงเครียดตลอดทั้งวันนะครับหลังจากที่มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐฉานภาคเหนือครับ การปะทะกัน 3 วันติดต่อกันในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐฉานภาคเหนือนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตของท่านพม่าและกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ วันนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับที่รับใช้กองทัพพม่าและมินออนไลน์มาอย่างยาวนานนะครับวันนี้กลับมาสู้รบกันเองนะครับในพื้นที่เมืองน้ำสั่นรัฐชานภาคเหนือครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA และกองทัพพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ นะครับเรามาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตวาโก้นะครับอยู่ในรัฐมันตะเลนะครับวันนี้กองกำลัง PDF ได้หลักทุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับที่กำลังจะออกจากพื้นที่เขตรัฐมันตะเลจุดหมายปลายทางไปอย่างพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับได้หลักทุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่าที่พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลออกจากพื้นที่เขตรัฐมันตะเลไปอย่างพื้นที่เมืองยินมาปินเขตภูมิภาคครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 8:10 น.นะครับกองกำลัง PDF ได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับได้หลักทุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับกองกำลัง PDF โจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับส่งผลให้ขบวนรถได้รับความเสียหาย1คันนะครับทหารพม่าได้เสียชีวิต8รายได้รับบาดเจ็บ5รายครับ กองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ขบวนรถทหารพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ วันนี้นะครับปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในเขตบาโก้รัฐมันตะเลนะครับได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่าได้เข้าโจมตีทหารพม่าและตำรวจพม่าอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลในพื้นที่เมืองย่างกุ้ง ในพื้นที่เมืองเนปิดอนะครับวันนี้กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้ประสานงานร่วมกันเข้าถล่มทหารพม่าและตำรวจพม่าอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่กองกำลัง PDF หลายกองกำลังได้ประสานงานร่วมกันนะครับหลักคุมโจมตีขบวนรถทหารพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เขตภูมิ นะครับเรามาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับวันนี้กลุ่มพลเรือนนะครับมากกว่า 200 คนนะครับส่งจดหมายผนึกไปยังรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนะครับเพื่อคว่ำบาตรธุรกิจของเอกชนนะครับที่ขายน้ำมันให้กับเครื่องบินทหารพม่าทันที วันนี้นะครับวันที่ 10 ธันวาคมนะครับองค์กรพลเรือน 20 แห่งนะครับส่งจดหมายผนึกไปยังรัฐมนตรีการกระทรวงต่างประเทศของ รัฐบาลอังกฤษนะครับเพื่อกำหนดมาตรการคว่ำบาตรปฏิบัติ ของเอกชนนะครับที่ขายน้ำมันให้กับเครื่องบินรบของทหารพม่านะครับเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ ทหารพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบ วันนี้นะครับทหารพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเป็นเครื่องมือเข้าโจมตีกองกำลัง PDF อย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาค ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ วันนี้นะครับ200 กว่าคนนะครับกลุ่มพลเรือนของพม่านะครับได้ส่งจดหมายไปถึงรัฐมนตรีการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนะครับให้คว่ำบาตร ธุรกิจนะครับปฏิบัติเอกชนนะครับที่ขายน้ำมันให้กับกองทัพพม่านะครับได้ใช้น้ำมันดังกล่าวนะครับมาเติมเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ของกองกำลัง PDF และในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ วันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับถูกกองทัพพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องชาวบ้านได้อพยพหนีภัยสงครามเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวบ้านหรือว่ากลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับได้ส่งจดหมาย ไปถึงรัฐมนตรีการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนะครับให้ช่วยคว่ำบาตร ธุรกิจของปฏิบัติเอกชนนะครับที่ขายน้ำมันให้กับกองทัพพม่าและมินอ่องลายต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองทานินนะครับวันนี้กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้บุกเข้ามาโจมตีฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตทานินครับ วันนี้นะครับวันที่ 10 ธันวาคมนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เมื่อเวลา 7:50 น.นะครับกองกำลัง PDF 2 กองกำลังนะครับกองกำลัง PDF และกองกำลัง PPDF นะครับกำลังพลเป็นจำนวนมากได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองทานิน กองกำลัง PDF เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้เสียชีวิต9รายนะครับได้รับบาดเจ็บ8รายครับ กองกำลัง PDF และใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับยิงถล่ม กองกำลัง PDF นะครับและใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตทานินกองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับฐานพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับซึ่งเป็นฐานทัพขึ้นที่เร็วคามายานะครับ278นะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ20กว่ารายนะครับหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไป เวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF 2 กองกำลังนะครับได้เข้ามายึดฐานทัพของกองทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เขตทานินกองกำลัง PDF นะครับสามารถยึดอาวุธปืนนะครับกระสุนปืนของกองทัพพม่านะครับที่หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่เขตทานิน เวลาต่อมานะครับกองกำลัง PDF นะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับถ้ากองกำลัง PDF อยู่ในพื้นที่นะครับท่านพม่า ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามายิงถล่มนะครับทำให้กองกำลัง PDF ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตทานิน การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่เขตธานินนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลัง PDF ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เขตธานินนะครับของกำลัง PDF และทางพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ